จะดีมากเลยถ้าหนึ่งถ้าหนึ่งกล่องนี้ได้แม่งได้ยูจิเลยอะ มันก็ได้อ่ะอ่ะอุชิโมโระเมคุมิ มา เปิดเลย คุยเรื่อยเปื่อย โอเคหมดแล้ว
クナは全部食ってある。
มา เล่นเนื้อเรื่องหลักกัน นี่ใช่ตอนที่ Domain Expansion ไหมไม่โต มีนานามิมาช่วยอ่านแค่นี้แหละขี้เกียจอ่าน ไป ไม่เล่นโกโจจัดแผนดิ จัดให้เลย โอเค
明太子。
行くぞ。
ผมไม่อ่านนะ คุณอ่านเอาเอง ถ้าคุณจะ ดูคุณก็อ่านเอา
どう改造してやろうかな。
โอเคไม่มีให้อ่านด้วยซ้ำ
次で仕留める。
ไม่มีให้อ่านเพราะว่าผมเคยเล่นแล้ว แล้วแล้วผมไม่ชนะสักที เล่นแล้วแม่งไม่ชนะสักทีมันเป็นอะไรก็ไม่รู้
ねじれろ。おりゃ。行くか。
でか
行くわ。勘弁。
ここで払う。
空冷手法かんざし。ねじれろ。ほらほら。
あとは任せろ。
เออฟูจิโมโระ
行くか。
でか
สมบัติเทวะเลย
頼んだぞ。
มาฮิโตะมันกลายเป็นตัวเล็กแล้ว
こちらは
行くわ。
やるか。逃げられると思うな。
よけんなよ。
やるぞ。食らいつけ。
やっぱりこっちじゃないか。
行くわ。
やるか。よけんなよ。
やるぞ。
おりゃ。ほらほら。
行くわ。
やるか。やるぞ。ほらほら。どうしたの今な。
い
つでもいけるぞ。
おる。いけ。分かってる。
よけんなよ。やっぱりこっちじゃない。準備。
やるか。
終わりだ。
やるぞ。食らいつけ。
領域展開。地平円頓か。おりゃ。ちょっといじっちゃう。
もう
行くか。おりゃ。
เสริมพลังโหนกระแส
もっと強くなってさ、僕に楽させてよ。
ต้องอัพหน่อยไหม
いい感じじゃ。そろそろいけるかも。パワーボム。
เฮ้ยคิมิสกิมีให้อัพ
レディーとしての強くなりたいの。レディーとしての
แรง
原宿、渋谷、
ชิบูย่าอะไร
完璧だの。
มามึงจะไปอัปเกรดตัวอื่น มีแค่ ฮะเหนือนะไม่มีมาฮิโตะ แต่มี โจ โจโก โจโกโกใหญ่รวบรวมภาพ คุณยังไม่ปลดล็อกตัวนี้ โอเค
もっと強くなってもらわないとね。
เมื่อกี้ภารกิจสำเร็จแล้วอะไรสำเร็จได้มาแค่สิบมาถึงเอ้ยมามันเปิดเลยหนึ่งกระชาตึงไม่ตึงหรอกเพราะว่ามันไม่ดีออกเลยได้ไหมไม่คุชิโลต่อยคำสาปไปแล้วหนึ่งตัว ถ้ามันติดแบ็คแฟตมันจะได้ตัวเดียวเลย
福岡文庫いちねん
ไอ้ตัวนี้เคยมีเคยได้แล้วเกลือ
林道
スクナは全部食ってある。あとは
กองสนับสนุนมาเลยซาโตรุ
気を抜くなよ。
เลเวลเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาด้วย
どう改造してやろうかな。
ขนาดนี้ต้องผ่านแล้วไหม
危険だな。次で仕留める。
相手。
鮭
มันจะไม่มีตัวอะไรที่จะหยุดต่อยตัวตัวนี้เลย
的を捉え。
痛いな。
ภูเก็ต ข้าชื่อภูเก็ต
相手。
逃がさん。
通例手法、かんざし。
ほらほら。
เอาตาย
あとは任せろ。
โอเคฟูจิมาโร่เข้ามา
相手。
鮭。ほらほら、どうしたの？
行くわよ。
出番
出番だ。食っていい。
避けんなよ。
やっぱりこっちじゃないとね。
行くわよ。
鮭。
出番だ。食っていい。
ほらほら。
準備。
เฮ้ยมีคนไอ้โตซ้ายเอาไอ้สองตัวนี้ก็ติด
今
今ならいけるね。
行ってもいい。
行くわよ。
鮭鮭。
โนจงระเบิดไปซะเออระเบิดไป
寿司か。
โคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยพี่
通例手法。
痛いな。
ทำไม
鮭
ทำไมทำไมโอ้โหระเบิดไปซะหยิบไปซะระเบิดเลยอะไมโตะไม่สตันได้ไงวะ
行くわよ。
เออเอาโกโจมา
さて
มาแล้วมาแล้ว
や
ถึงโกโจมึงไม่ทำงานกว่าจะผ่านด่านนี้
動けんね。
ด่านต่อไปไม่น่าเอาโกโจเลยโกโจมึงไม่ได้ตีไม่ยินเลยกลัวจะผ่าน ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันอ่านว่าอะไรก็ไปก็ไปโหลดเอาเองมันฟรีคลิปนี้ผมไม่เน้นอ่านผมเน้นสู้ให้ได้จบเร็วๆเพราะเหนื่อยยังไม่ได้เริ่มเขียนอะไรมากข้ามเลยรับเพชรหนึ่งเดียวไม่โตไม่กลายเป็นอะไรนี่นินิมานปิดตนหนีม้าปิดตนดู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 ไม่ใช่ไม่มีให้สู้เหรอใช่ไม่มีมันให้อ่านถึงตอนไหนนะอ่านถึงตอนที่สามแล้วก็จบเลยเคสอะไรดีขี้เกียจขี้เกียจแล้วจะสปีดรันให้ถึงบทที่เจ็ดเร็วๆแต่นี่บทที่สี่บทที่สี่บางทีเราอาจจะให้ได้เห็นโกโจใช้โฮโลโพโพก็ได้นะโฮโลโพโพก็เปิดเออแหละอันนี้โรงเรียนโตกวย สุ่มอีกสักหนึ่งครั้ง ถ้าไม่ไม่ได้ ถ้าได้ ถ้าได้นี่น่าจะพีคสุดๆเลย ฟูชิโร่ฟูชิโมโร คุคุมิ ดูฉากแอคชั่นไป ไม่กดข้ามฉากเนี้ย มันมัน ลุ้นเลย
まで後悔はしたくない。
เอามันเป็นหอกอะไรวะ มีแล้วตอนเนี้ย แถมคนละตัวกับที่ผมใช้ด้วย
鍛錬が
ใหญ่ผมได้ตัวเนี้ย ระดับ ระดับ มันระดับอะไรวะจำไม่ได้ เอส เอส อาร์ อีตาโดเรยูจิ พลัง ถอน ปักไก่ ปักไก่สีดำ บล็อก กดทำไมวะ กดแค่นี้เลย เลียวเมน เลียวเมนเมกุมิ เสริมพลังสกิล ต้องการอะไรบ้าง มันมีอย่างน้อยอะนะ
クナは全部。
こいつをこなせば呪術のいろはもなんとなくつかめる。いいね。次もその調子でサクッとこなしちゃってよ。
บ่นอะไร คำแปลก็ไม่มีให้ยังบ่นอีก ทีนี้สุ่มกี่รอบนะไม่จำได้ บอกด้วยใครจำได้บอก สามมั้งสาม สามที่สอง
福岡文庫いちねん
เอามาอีกแล้ว
竜胆咲、よろしく。
จงกลายเป็นหินซะ กลายเป็นหินโง่ๆซะ
クナは全部食ってやる。
อีน่ะ
鍛錬を積めば鍛錬が一番の近道になることもある。鍛錬を積めば
ที่ที่ เธอเธอมันอ่านว่าอะไรวะ
クナは全部食ってやる。
ที่เธอ
あとは知らん。
อย่างแบบ
てめえの死に様はもう決まってんだわ。
แรงผู้เล่นห้า。